สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งมีนาหกห้านะครับ โจทย์บอกว่า ติดตั้งกล้องวงจรปิดชนิดหนึ่ง มีขอบเขตของการบันทึกภาพได้ไม่เกิน หกสิบ องศา กับเส้นที่ตั้งฉากกับพื้นที่จุด P และอยู่สูงจากจุด P เป็นระยะ ห้า เมตร ดังรูปนะครับ ถ้าวางลูกกอล์ฟหนึ่งลูกที่จุด P จากนั้นวางลูกกอล์ฟตามแนวเส้นตรงเดียวกันทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของจุด P ด้านละ สิบ ลูก โดยให้จุดศูนย์กลางของลูกกอล์ฟที่อยู่ติดกันห่างกันไม่เกิน หนึ่ง เมตร แล้วกล้องวงจรปิดนี้สามารถบันทึกภาพของลูกกอล์ฟได้กี่ลูก คือเขาบอกว่าเอาลูกกอล์ฟลูกหนึ่งมาวาง แล้วหลังจากนั้นก็เอาลูกอื่นๆมาวางห่างกันทีละ หนึ่ง เมตรไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา อยากจะรู้ว่ามันได้กี่ลูก จับภาพได้ทั้งหมดกี่ลูก ดังนั้นความหมายก็คือให้เรามาหาความยาวตรงนี้ออกมาก่อน ว่าความยาวตรงนี้คือเท่าไหร่ แล้วตัวนี้มันคือสูง ห้า เมตร เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าตรงนี้ หกสิบ ตรงนี้ก็คือ สามสิบ นะครับ ตรงนี้ x ตรงนี้ ห้า เราใช้ว่า ห้า ส่วน x เท่ากับ tan สามสิบ ดังนั้น ห้า ส่วน x ก็คือข้ามชิดนะครับ มองจากมุมนี้เป็นหลัก แล้วก็คือ หนึ่ง ส่วนรูทสาม x ก็เลยกลายเป็น ห้า คูณรูทสาม เรารู้ว่าค่ารูทสามมีค่าโดยประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นะครับ รูทสองมีค่าโดยประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ แล้วก็รูทห้ามีค่าประมาณ สองจุดสองสามหก ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าตัวนี้คือ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง เอา ห้า คูณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง x ก็เลยมีค่าเป็น แปดจุดหกหก นะครับ ถ้าบอกว่าตัวนี้มันกว้าง แปดจุดหกหก เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าตรงนี้คือ แปดจุดหกหก เมตรโดยประมาณ ถามว่าวางลูกบอลลูกกอล์ฟเนี่ยได้กี่ลูก ลูกกอล์ฟมันห่างกัน center มันห่างกัน หนึ่ง เมตรไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆตัวนี้เราก็สามารถวางลูกกอล์ฟได้ แปด ลูกนะครับ ถ้า หนึ่ง เมตรแรก หนึ่ง เมตรสอง สาม เมตร สี่ เมตร ห้า เมตร หก เมตร เจ็ด เมตร แล้วก็ แปด เมตรอยู่ตรงนี้ พอตรง เก้า เมตรมันจะไปอยู่ข้างนอกนะครับ แปลว่าตรงฝั่งนี้วางได้ แปด ลูก และเช่นเดียวกันฝั่งนี้ก็จะมีการ balance บางคนเผลอตอบว่า สิบหก เลยนะครับ อย่าลืมว่าตรงกลางมีอีกหนึ่งลูกที่เราวางไว้ก่อนแล้ว ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงกลายเป็น สิบเจ็ด ลูกนะครับ ก็เป็นการที่เราจะต้องรู้ค่าประมาณของรูทสามเนอะ บางคนท่อง หนึ่งจุดเจ็ด ก็โอเค ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของตรีโกณทั่วๆไป โอเค ข้อนี้ตอบ สิบเจ็ด ลูกครับ